ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้ำมนต์ค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าผู้ชายสองคนมานอนเฮียงข้างเนาะค่ะก็เอามือมากำนมเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นในหูซึกของเพิ่นน่ะเพิ่นว่าผีค่ะ ผีสองคนนอนเฮียงข้างค่ะ ค่ะความฝันของน้ำมนต์สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์
ค่ะกราบสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นคนตายนอนเฮียงข้างเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้น้ำมนต์ในเราความฝันให้ฟังค่ะ
นอนเมื่อคืนนี่ล่ะ จั่งใดจะว่าไปฝันเห็นผีผู้ชายสองคน นอนอยู่ทางข้างแหม
อืม
นอนอยู่ทางข้างน่ะสิหันก็หันบ่ได้สิแงกก็แงกบ่ได้บัดมือเขามาฮอดคนละข้างว่ามาจับนมปาบโลด
ค่ะ อืมค่ะ
ว้าย ตีงก็ตีงบ่ได้บัดเขาจับนมแล้วสิลุกก็ลุกบ่ได้
ค่ะ
ว่าผู้ใดล่ะมาจับนมกูผัวกูก็คือจั่งบ่อยู่ผู้ใดมานอนจับนมกูว่าสองคนสิลุกขึ้นนั่งก็ลุกบ่ได้จนว่าเจ้าเป็นไผเอามือออกจากนมข่อยซะเขาว่าจั่งซี้
อ๋ออ่า
อำได้ดิ
เออ
น้ำมนต์
ลุกบ่ได้เลยเมื่อคืนนี่
ค่ะ
อันจับไว้ก็ว่า โอ๊ยข่อยสิลุกเอามือออกจากนมข่อยซะข่อยสิลุกข่อยว่าจั่งซี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่อันผู้ชายสองคนนั้นบ่ปากเดะบัดสิเอาออกเอาออกเทื่อละข้างบัดนี้
อืม
คอยเอาออก
ค่อยออกเทื่อละข้างเอาออกข้างขวาก่อนหมายความว่าห้วยข้างนี้คือบ่ออกแล้วมันลุกบ่ได้เดะนี่ข่อยว่าจั่งซี้ค่อยเอาออก เอาออกไปออกมาเอามือมาจับหัวข่อยแหมบัดนี้
ค่ะ
อืม
จับหัวค่ะผู้อีกผู้ทางซ้ายนั่นจับหัว
จับ หัว
ค่ะ
เพราะว่าหัวคือสิจับสูงแท้คือสิเล่นสูงแท้ข้อยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเป็นแม่หญิงก็ถือคือกันเด้อในความฝันนั่นเจ้าของว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านเขาว่า บัดผู้ทางผู้เพิ่นจับหัวนั่นน่ะหวงไว้ให้ไผล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋
เพิ่นเว้าเยิน
เว้าเยินๆก็สิผีตั่วเนาะ
อ
ๆ
เป็นแนว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นี้เนาะ
ค่ะ
เออก็จนว่าห้วยขนคิงลุกเลยบัดรู้เมื่อขึ้นมา ผัวนอนข้างนี้ลูกนอนข้างนี้ ไผมาจับนมกูวะลูกผัวก็นอนหันหลังให้หูเมื่อขึ้นมาแล้วว่า สั่นเบิด เมื่อยเบิดพี่น้องเอ้ยยังว่า
ตกใจเนาะ
ตกใจ
ค่ะ
มันอำแบบมันลุกบ่ได้เลย
แต่ว่าก็เป็นผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชายสองคน
ซ้ำว่าผีสองคนซะเนาะ
แม่นผีสองคน
ถ้าบ่อำนี่ก็สิลุกได้ก็สิรู้เมื่อขึ้นปกตินี่เพิ่นเอิ้นผีอำ
ค่ะ
แม่นแม่นจ้ะ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า
ค่ะ
อำ
จังว่าบ่เคยฝันจักเที่ยกำลังฝันว่าผีมาอำนี่ล่ะจับก็จับนมเจ้าของอีก
ค่ะ
บ้านนี้โตผีนั่นเห็นหน้าเพิ่นบ่ว่าเป็นผีตัวใด
เรื่องล่าง
อ๋อ
หน้านี่บ่เห็นชัดเห็นลางๆบ่เคยเห็นเลยเห็นลางๆถ้าว่ามันผีผู้เฒ่าม่วนเก่าน่ะบ่มาดอกไปเลยแหละ
บ่เคยเนาะบ่เคย
หนักบ่น้ำมนต์
อืม
โอ้ยหนักแล้วหายใจก็บ่ออก จังมาบอกให้เขาออก
มือนี่หนักแฮง
แม่นสองข้าง
ตีงได้บ่น้ำมนต์ ตีงก็บ่ได้
นอนนี่แข็งกี่ดีจังซี่เลยจนว่าโอ้ยเอามือออกจากนมข่อยซะว่าซั่นข่อยสิลุกว่าซั่น
ค่ะ
ดีนะมันยังเว้าได้นี่ถ้าเว้าบ่ได้แล้วโอ้ย จบเลย
ค่ะ
ว่ามันสิบ่ยั้งแม่นบ่น้ำมนต์
โอ้ย บ่แม่นสิบ่ยั้งหั้นแหล้วปะปนเอ้ย
ค่ะ ในความฝันเนาะ
เมื่อย
แม่นเมื่อยล้าไปเบิดเลย
ค่ะ
ซะ แม่นให้ตีเลขความฝันนะ มือก็ห้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นมก็ศูนย์ จับก็เจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอา750เด้อ
750
จ้ะกับ751
ค่ะ 750กับ751
จ้ะ
ค่ะ
มักส่งมักอยู่บ่เคยฝันจักเที่ยบ่เคยฝันว่าไผมาจับนมจัก
ค่ะ
ค่ะ
เที่ย
ค่ะ
นมนี่เป็นศูนย์ก็ได้จังซี่บ่
แม่นเป็นศูนย์ก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้แม่นเพราะว่านม
เป็นหนึ่งก็ได้ ค่ะ ค่ะ
ก็ฝันแบบแปลกๆเนาะ
แต่ว่าตัวจับหัวนี่เด้น้ำมนต์สิตีเอาบ่
จ้ะ ห่วย จับหัวไป50นั่นแหล้วตัดเอาโลด50น่ะมัน
ตัด
อืม
ก็มีอยู่แล้วแม่น
50
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าก็มีอยู่แล้วเนาะ
50 แม่น หัวก็ห้ามือก็
มือก็ห้า
ห้าหัวก็ถึงเที่ยหัวนี่ก็ตีเป็นศูนย์ หรือสิตีเป็นห้า ห้าห้าวะจั่งใด
ค่ะ
งวดนี้แหละ
ก็แล้วแต่น้ำมนต์เนาะ
แม่น
550ก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะลองเบิ่ง550ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ 550ก็ได้
ค่ะ
550
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่า ก็แปลกอยู่เดะเพราะว่าก็ส่ำว่ากึ่งหลับกึ่งฝันซะเนาะน้ำมนต์เนาะเพราะว่าถูกผีอำ
แม่นจ้ะ แม่น
ผีตัวหนึ่งผู้ชายอยู่ข้างนี้น้ำมนต์อยู่กลางอีกผู้หนึ่งอยู่นี่มันสิบ่เป็น040ซะบ่ผู้หญิงก็นาม4เนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็เป็นไปได้บ่รึน้ำมนต์
อาจสิแม่นเดะเพราะว่าแม่หญิงก็สี่ผีก็ศูนย์เนาะ
ค่ะ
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 แม่น
หรือ
คิดว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมสิตีเอาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตีซอย
ตีเอาแปลเอาเนาะ
ค่ะ
กันเนาะ
ค่ะ
ตีเอาแปลเอา
ค่ะกะ
040 นี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้คือกัน
ค่ะ
แม่นแม่นค่ะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดตีได้ก็คอมเมนต์เนาะใต้คลิป
ค่ะ
ค่ะ แบ่งปั ท่านอื่นนำเนาะ
ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเราก็ตีบ่แตกคือกันเดะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แบ่งปันแนวทางหลายๆคนช่วยกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าส่วนตัวน้ำมนต์นี่ 750 751 550 นี่ล่ะเนาะ
มักคัก
ค่ะอายุ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำมนต์นี่เท่าใด
42 ปีค่ะ
42 ปีเนาะ บ้านเลขที่เท่าใดน้ำมนต์
ค่ะ บ้านเลขที่ 158 ค่ะ
42 ปี บ้านเลขที่ 158
ค่ะ
เพื่อ FC เพิ่นถามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้ำมนต์ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันเนาะน้ำมนต์เนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์ค่ะ ค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผู้ชายค่ะ ผู้ชายสองคนมานอนเฮียงข้างน้ำมนต์ค่ะ เพิ่นก็เอามือมาจับนมน้ำมนต์เนาะค่ะ ในความคิดของน้ำมนต์นี่ว่าผีค่ะ ผีสองคนมานอนเฮียงข้างก็เอามือมากำนมน้ำมนต์ค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็750 751 550อายุน้ำมนต์นี่ก็42 ปีค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็158ค่ะ วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2567ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานนำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของน้ำมนต์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ มีแนวทางเด็ดๆอยู่หมองใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ